ได้สำเร็จพระอรหันต์แล้ว
<coughs> อันนี้ก็
ก็เข้า
เหมือนเดิมนะเป็นคัดดีที่พังมา
มี
เสียหายเยอะเช็ค
ปรากฏ
output แล้วพังนะฮะ 2-3 ตัว
ที่ความสงสัย
แต่ก็เหมือนเดิมเราจะต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะ
ที่ทำให้สมณโค
แล้วก็ดูแผงได้ก็ไม่น่ารอดนะแต่ตอนนี้
นี้แล้ว
ที่เสียหายเยอะก็ <coughs> output ทานโทษครับปลั๊กไฟ ทำเหมือนเดิม เราถอดของเสียออกก่อนนะ
แสดงพระสุตตัน
เปลี่ยนองเป็นอาเรียบร้อยได้
คิริมานนทสูตรนี้
ละลายเลยนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนซะก่อนด้วย
เป็นที่ ไว้ดังนี้
นะครับให้เรียบร้อยก่อน นะ
พระมหากัสสปะ
เดี๋ยวผมถอดของเสียออกเหมือนเดิมแล้วก็ดูแรงไฟ ดูลูกคลื่น
ดูก่อนอานนท์
นะครับ
พระสูตรนั้นชื่อว่าคิริ
สักครู่เดี๋ยวมาดูกันต่อ อันนี้หลังจากที่ เปลี่ยน R เป็นไดแล้วนะก็ออนไฟวัดล้อที่ขาเกตนะครับ วัดปุ๊บ ออนไฟแล้วโอเค3โวลต์4โวลต์ทั้งหมดเลยนะ เอาสองฝั่ง มา
จะสอบถามความพเยาว์ก็ไม่ได้
ตอนนี้ก็ได้แรงไฟแล้วเดี๋ยวดู
จะนำทุกข์ไปให้
รูปคลื่น
อื่น
สัญญาณสวยหรือเปล่า
แต่ความสุขก็ยังน่าเสียใจ
สี่เหลี่ยมปกติทั้งหมด
สุขและทุกข์ไปอยู่ที่ใจ
ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนู้นด้วย
นำไปทุกข์ได้ มีแต่อำนาจแห่งกุศล
ได้ 37K
ที่สอนให้ทานและรักษาศีลเป็นต้นเท่านั้น
นะ ทั้ง สองฝั่งนะ
จะเป็นผู้ช่วยทำให้คนพ้นทุกข์
แต่แบบนี้แล้วก็
มนุษย์เทวดา
ใส่เฟส ลงไปนะทดลองไปแล้วก็เข้าไปวัดไฟฝั่งนู้น
และก็ได้
ออกหรือเปล่านะตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะฮะ เอานี้
ซึ่ง
เฟสเอาพุทที่ช็อตเนี่ยถอดออกหมดแล้วนะแล้วก็ดูรอยปิ้นเนี่ยดูใยอะไรตามเนี้ยอย่าให้มันติดกัน
ผู้ช่วยแนะนำ
นิดเดียวมันก็จะพา
รู้สู่
ให้ช็อตให้บอร์ดพังเสียหายเข้าไปใหญ่นะ
ตัว
เดี๋ยวเราใส่ภาคไฟก่อน แล้วค่อยไปลุยฝั่งทางนู้นต่อทีละท่อนเหมือนเดิมทุกแท่นเครื่อง
ตัวให้อยู่ตรงนั้นไม่ได้
นะครับ ลงมานานแล้ว
ก็ชื่อว่าเกิด
แต่ปี 2011 แหละ นี่ก็
เสียสละที่ได้เกิดมาพบ
คงจะจำกันได้บ้างนะครับอ่ะ
น่าเสียดาย
แหละมันคือแนวทางอ่ะ
ต่อ
เดี๋ยวไปเอาเฟสมาใส่ก่อนเนาะสักครู่
ขอ การ
อ่ะอันนี้เราใส่เฟส
สม
ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ ออนไฟดูปึ๊บ
ในขณะ
ไฟโชว์มาแล้วนะ
ที่โดยลำดับ
ก็วัดไฟดูนะไฟก็
ข้าแต่พระผู้มีพระ
ออกมาหรือเปล่า โอเคไฟบวกออกแล้ว ไฟลบออกแล้ว ไฟย่อยเนี่ยก็ดูซะให้หมดนะ
เพราะอาศัยพระ
ไฟบวกไฟลบเนี่ย
เจ้า คิริมานนท์เป็นนิมิต
ชุดโทน
สูตรนี้
มาอยู่หรือเปล่า
พระพุทธเจ้าตรัสเทศนาที่วัดเขตวนาราม
ก็ ไปแล้วก็เหมือนเดิม
คิริมานนท์
นะ
มาปราเทศสังเกต จึงเป็นชื่อว่า
เสียบเสียงเข้าไป
พระสูตรมีเนื้อความ
ดูก่อน รอแป๊บมารอเสียงก่อน
คาถานี้ไหลวนเวียนอยู่ในใจของพุทธสาวก
เสียงเพลงก็หมดอ่ะโอเค
ผู้ใคร่นำอยู่รู้ไม่ทราบ
นะ
ตั้งสติ
เห็นลุกขึ้นไหมนะตรงนี้มันเป็นรูอินพุตนะสัญญาณโทรหน้าก็หมายความว่าโทรหน้าทำงานปกติแล้วนะ หรือมีตะกบก็วัดที่ AC IC ไปจะออกขา1ขา7อ่ะต้องเป็น0 โวลต์ถ้ามีแรงไฟมามันก็พังอ่ะ
ร้อน
เนาะทำง่ายๆก่อน ไฟบวกลบก็เช็คให้ครบให้หมดนะ ต่อไปเดี๋ยว เอาแผงไดมาใส่
ผู้ทะเลยังเร่งความเพียร
ดู นะครับ
ดังธรรมกร
ดูรูปคลื่นว่าออกครบไหมก่อนที่จะใส่เฟสลงไป
เหมือนว่าที่วาการ
นะฮะ
จะไม่มีวันสิ้นสุด
นี่เป็นขั้นตอนการทำ
ภิกษุณีนางหนึ่งอาศัยป่าด้านทิศใต้
นะคร่าวๆส่วนของจริงมันก็
ในวัดเชตวัน
ค่อยๆแล้วแต่งานแต่ละคนอันนี้ก็ของจริงอะ <laughs> ใส่เข้าไปแล้วแผงได ออน
การรำลึกถึงธรรมที่พระพุทธองค์ทรงแสดง
โอเค พิมพ์ลงไป
นี้
นะไหม
เพื่อเทียบกับใจและความเพียร
จะต้องมี
เพ่งพิจอยู่
ทุกขาเกตนะเนี่ยที่ขาเกตเนี่ย
พระธรรมเทศนา ศาสดานั้น
จะต้องมีทุกช่องนะ สองฝั่งเลยนะฮะฝั่งนู้นด้วย
ความ
นะ
เทศนา ประดุจธาราที่ลำไหลมาจากภูเขาสูง
ได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราลองเอาเฟสมาใส่ นะครับ ถ้ามันไม่ออกมาก็เหมือนเดิมครับ
ภิกษุทั้งหลาย
เฟสพังไดมันก็ต้องพังนะครับไดพังนี้ก็ต้องพังนะครับ
ฟ้า อย่าง
ตำแหน่งตรงนี้072 311 393นะครับ
สอง
เห็นไหมได้
ฟ้าไม่คำราม
072 311 393นะครับ
ฟ้าไม่คำราม ฝนก็ไม่ตก สี่ฟ้าคำรามด้วย ก็พลอยตกด้วย
ที่ขา7ของ311เนี่ยจะได้สี่เหลี่ยม
กัน
มานะเนี่ย
บุคคลเปรียบด้วยเมฆคือฟ้าสี่จำพวก
ถ้าตรงนี้ได้อันนี้ก็โอเคก็เหลือไทเตอร์ ไล่มาเอานะครับ
คนบางคน
จะมีอยู่หลักครั้งเดี๋ยว ผมว่าเทมไม่ถูกละ ดูก่อน ตามนี้แหละ
ไม่
เดี๋ยวนะอ่ะเจอแล้ว
คนบางคนในโลกนี้เป็นคนชอบทำแต่ไม่ชอบพูด
นะ ขา7
หรือฝนตก ฟ้าก็ไม่
อึ๊บ ได้สี่เหลี่ยม นะจำไว้เวลาไล่หาบริเวณนี้ นะ
ไม่ชอบทำเป็นคน
เดี๋ยวค่อยไปหา
ไม่
ตัวเสียต่อไปนะตอนนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวใส่เฟสเอาพุทสักครู่นะครับ
บุญที่ทำ
อันนี้ เฟสเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะเอาพุทใส่เรียบร้อยแล้วนะ ในตรงไฟบวกเนี่ย
มี
เป็น9640ไฟลบเป็น640นะสับกันอยู่นะ
ภัยใดเล่า
นี่ใส่แล้วก็เตรียมตะขบมาคอยไว้นะดูลูกคลื่นนะ ออนเครื่องนะ
คนในกลุ่มนี้
ออกมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ความกระตือรือร้น
128K
ที่รุนแรง
นะ ด้านบนก็
แต่พอถึงเวลาต่อ
จะเห็นตรงนู้นจะเห็นความแคบความกว้างอยู่นะฮะ
ก็มีผู้มีบุญมาช่วย นี่คือบุญ นี่คือความดี
ตอนนี้ลอง
นี่คือบารมีที่ตน
เปิดเสียงก็ดังปกติ
ได้เคยสั่งสมมาแล้ว
แล้วนะ
ในอดีต
เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน
เพราะฉะนั้นจึงเป็น ที่
นี่ก็เป็นอัน
ผู้สั่งสมบุญกุศลมาเป็นการก่อนเป็นมงคลอันอุ่น
เสร็จสิ้น แล้วนะฮะเจ้าตัวนี้ นะขั้นตอนซ่อมก็เหมือนเดิมเหมือนทุกๆอันนะฮะเริ่มจาก ภาคไฟมาก่อนนะกดตัวเสียมันออกก่อนเตรียมแรงไฟเตรียมอะไรครบ ชุดออปพุตก็ทำเหมือนกันนะ
บำเพ็ญบุญญาบารมีเพิ่มพูนแก่ชีวิตของตน
ตัวนี้ก็เป็น ของ bostwic นะครับเดี๋ยวไปประกอบแล้วก็ไป test อย่างเดียว คลิปต่อไป
ย่อมจะมีบุญคุ้ม
นะฮะ